สวัสดีครับ ผมตรีรัตน์ คมเวชคุณครับ วันนี้จะพามา bike check นะครับรถจักรยานของผมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ขอเริ่มมาจากเฟรมนะครับ เฟรมก่อนเลยนะครับ เฟรมตัวนี้นะครับเป็น Flybike fuego รุ่นที่ เจ็ด นะครับ Signature ของ Devon Smiley มาในสีดำด้านแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวท่อนอนที่ผมใช้นี้มีความยาว ยี่สิบจุดหก นิ้วนะครับ ส่วนท่อหน้านะครับมีความชัน เจ็ดสิบห้าจุดห้า องศา แล้วก็ท่อนั่งหรือ seat tube จะเป็นความสูงในแบบ Modern Street นะครับ ก็จะมีความสูงพอสมควรเลยนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็ตัว หางหลังท้ายนี้นะครับ มีความสั้น สิบสองจุดแปด นิ้วครับ ก็ตอบสนองไวขึ้นกว่าเฟรมเก่าที่ผมใช้นะครับ พอสมควรนะครับ ก็ ชอบนะครับ ชอบเฟรมนี้ตัวนี้มากเลยนะครับผม ต่อมานะครับชิ้นอื่นกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากบนลงล่างหน้าไปหลังกันเลยนะครับ ตามสูตรนะครับ ปลอกมือนะครับ ปลอกมือก็คือ odi longneck นะครับ มีความยาว หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ เอ่อเป็นแบบ soft compound นะครับ ซึ่งก็นุ่มพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่านุ่มเกินไปนะครับ ยังมีความกระด้างอยู่นิดๆนะครับผม ซึ่งจับแล้วก็กระชับนะครับ รู้สึกดีนะครับ แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ odi นะครับ ต่อมา handlebar นะครับ handlebar แบบ สอง ชิ้นนะครับ อันนี้เป็น animal Empire state นะครับ เป็น signature ของโครินวรัญยักษ์ ก็น่าเสียดาย ซึ่งตอนนี้โครินวรัญยักษ์ย้ายไปอยู่กับพรีเมียมแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่กับ Animal แล้วนะครับ ก็จะเป็น handlebar ตัวเก่าๆนะครับ ซึ่งหาไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้นะครับผม เอ่อ rise ตัวนี้อยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนความกว้างมาตอนแรก ยี่สิบเก้า นิ้ว ผมก็ไปตัดข้างละครึ่งนิ้วนะครับ ตอนนี้เป็น ยี่สิบแปด นิ้วความกว้างนะครับ ก็จะรับกับหัวไหล่ของผมพอดีนะครับ รู้สึกดีนะครับ กระชับดีนะครับ ความกว้างประมาณนี้แหละ ต่อมานะครับเป็น สเต็มนะครับ สเต็มที่ผมใช้เป็น Flybike volcano ยี่สิบห้า short นะครับ ซึ่งตัวเลข ยี่สิบห้า นี้มาจากความสูงนะครับ rise ของสเต็มนะครับ มี ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมีความสูงไม่มาก แล้วก็ offset ตัวนี้ค่อนข้างจะสั้นนะครับ มีความสั้นที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร offset ครับผม ต่อมานะครับ ชุดคอก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ จะได้รับกันกับสเต็มนะครับ ก็คือ Flybike volcano เจ็ด นะครับ ซึ่งความสูงของฝาก็คือ เจ็ด มิลลิเมตรตามชื่อพอดีนะครับผม ส่วนตะเกียบอันนี้ใช้มานานแล้วนะครับ เป็นตะเกียบในตำนานไปแล้วนะครับ ก็ใช้ดีไม่เคยคิดจะเปลี่ยนนะตัวนี้ Odyssey R ยี่สิบห้า นะครับ Offset ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ต่อมานะครับก็เป็น ชุดล้อกันบ้างนะครับ เริ่มจากยางนอกกันก่อนเลยนะครับ ยางนอกที่ผมใช้นะครับเป็น Flybike fuego นะครับ Signature ของ Devon Smiley เช่นกันนะครับ ตัวนี้มีความกว้างนะครับอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็อัดแรงดันลมสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ แต่ว่าแรงดันลมที่ผมใช้ตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบ ปอนด์นะครับ จะไม่ถึงครึ่งนะครับ แต่ก็โอเคประมาณนี้แหละครับ สี่สิบ กำลังดีนะครับ ส่วนยางในผมใช้ของ Federal นะครับ ทั้งหน้าหลังอีกเหมือนกันนะครับ ส่วนขอบล้อนะครับ ขอบล้อนะครับ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ หน้าหลังเหมือนกันนะครับ เป็นสีดำของ Animal รุ่น Steam Roller กว้าง สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ มีความกว้างมากนะครับ ก็ทำให้แข็งแรงนะครับ อันนี้แล้วก็ทรงตัวดีนะผมคิดว่า แล้วก็มันทำให้ยาง สองจุดสาม นิ้วเนี่ยกว้างเหมือน สองจุดสี่ นิ้วเลยนะครับ ตอนนี้ เพราะว่ามันถ่างยางออกมานี่แน่นเปี้ยเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นขอบล้อที่ ดูแล้วแข็งแรงทนทานสมชื่อนะครับ ขอบล้อ สองชั้นของ Animal ครับผม ต่อมานะครับเป็นซี่ลวดนะครับ ซี่ลวดที่ผมใช้ร้อยขอบล้อกับดุมเข้าด้วยกันนี้นะครับ เป็นของ Shadow Conspiracy ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบหก มิลลิเมตร ส่วนถัดมานะครับก็เป็นดุมนะครับ ดุมหน้าดุมหลังก็ใช้ยี่ห้อ Animal นะครับ ข้างหน้าเป็น Animal Javelin Female นะครับ ส่วนข้างหลังเป็น Animal Javelin Cassette นะครับเก้าฟันครับผม ถัดมานะครับเป็นฮับการ์ดนะครับ ฮับการ์ดหน้านะครับเป็นของ Gsport นะครับ เป็นพลาสติกนะครับผม ส่วนฮับการ์ดหลังนะครับ ฝั่งไม่ขับก็เป็นของ Gsport เหมือนกันนะครับ เป็นแบบพลาสติกเหมือนกัน ส่วนฮับการ์ดฝั่งขับนะครับ เป็นของ Gsport รุ่น Uniguard นะครับ จะเป็นโครโมลี่ครับผม ถัดมาเป็นเป๊กนะครับเป๊กที่ผมใช้สี่ตัวเลยนะครับ เป็นเป๊กพลาสติกแกนอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ของ Animal รุ่น Butcher Peg ครับผม ต่อมาเป็น อาร์ นะครับ อาร์ ตัวนี้ใช้มาปีกว่านะครับ เป็น อาร์ แบบไขกลางนะครับ Animal Love Seat สีดำนะครับ ก็ยังใช้ดีอยู่ สียังไม่ตกด้วยนะครับ ยังใช้ดีอยู่นะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนหลัก อาร์ แบบไขกลางนี้ก็เป็นของ Animal นะครับผม ต่อมาเป็นระบบขับเคลื่อนกันบ้างนะครับ เอ่อ เริ่มจากชุดกระโหลกนะครับ ชุดกระโหลกที่ผมใช้เป็น A คลา Mid บี บี แกน ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งรับกันเข้ากันกับชุดขาจานพอดีนะครับ ขาจานคือ A คลา Spy Crank นะครับ ยาว หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้ขาจานยาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วทีนี้เนี่ยเฟรมตัวนี้มัน สิบสองจุดแปด นิ้วเนี่ย เอ่อ เท้าผมบางทีมันไปติดเป๊กหลังนะครับ บางครั้งนะครับ แต่ก็ไม่บ่อยนะครับ แล้วก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ ลงมาเป็น จาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ย่นลงมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ก็น่าจะพ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้มาประมาณเกือบอาทิตย์ก็ตอนนี้เท้าไม่ติดเป๊กแล้วนะครับ โอเค รู้สึกดีขึ้นเดิมกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ใช้ A คลา หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรครับผม ต่อมานะครับเป็นใบจานนะครับ ใบจานตัวนี้นะครับ ก็หนาสมชื่อนะครับ เป็นใบจาน Flybike นะครับ รุ่น Tractor เอ็กซ์ แอล ทู นะครับ ตรงแกนกลางนี้นะครับ มีความหนามากๆนะครับ สิบสองมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ค่อยๆรีดเรียวลงมาจนถึงตรงฟันใบจานเนี่ยมีความหนา หกมิลลิเมตรตามมาตรฐานนะครับผม ก็สมชื่อ Tractor นะครับ <laughs> รถ Tractor นะครับ เพราะฉะนั้นโซ่ที่คล้องอยู่บนใบจานนี้นะครับ จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ ผมต้องใช้โซ่ Tractor เหมือนกันครับ เป็น Flybike Tractor Chain นะครับ ก็หนาพอๆกับใบใบจานเหมือนกันนะครับ ตัว plate นี่มีความหนา หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตรง pin เนี่ยนะครับทำจาก Heat Treat Chromoly นะครับ ซึ่งก็เจาะรูตรงกลางนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ จะได้ไม่หนักมากนะครับ แต่ก็ยังหนักอยู่ดีครับผมนะครับ ทั้งใบจานแล้วก็โซ่นี่เข้าชุดกันพอดีนะครับ Tractor Sprocket กับ Tractor Chain นะครับ ก็อันนี้สุดยอดนะครับผมแน่นดีนะครับ ระบบขับเคลื่อนแน่นดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นบันไดกันบ้างนะครับ บันไดก็เป็นของ Flybike นะครับผมดูเบนกราไฟนะครับ ก็ใช้ตัวนี้มาปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ ชอบครับเกาะเท้าดีใช้ได้นะครับ ก็น่าจะครบหมดทุกชิ้นแล้วนะครับ พามา bike check นะครับรถจักรยานนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมกันแล้วก็ขอกล่าวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ